งั้นขอจบการประชุมค่ะ
ครับผมเชิญนั่งได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณวีรพัฒน์ผมเตชินจากบริษัท เอ็น พี เอ็กซ์ จำกัดครับ
ครับผมวันนี้มีอะไรอยากจะนำเสนอเหรอครับ
ก็ผมสนใจโปรเจกต์ของทางบริษัท เอส ซี จี ของคุณมากครับ และก็อยากให้โปรเจกต์นี้จบไวๆครับผมเลยมีข้อเสนอมาเพื่อให้โปรเจกต์คุณจบไวขึ้นครับ
ทางเราพิจารณาทั้งตามขั้นตอนของบริษัทนะครับทั้งราคาปริมาณแล้วก็อ่าเงื่อนไขของบริษัทครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าบริษัทคุณต้องดำเนินการเอกสารซึ่งเป็นการเสียเวลาพอสมควร แต่ถ้าคุณยอมเซ็นเอกสารนี้ให้ผมเพื่อข้ามขั้นตอนพวกนี้ไปผมก็จะค่าตอบแทนการส่วนตัวให้ครับ
ผมรับไม่ได้ครับมันไม่ถูกต้อง
บริษัทคนอื่นเขาก็ทำกันทางนั้นอ่ะคุณ คุณไม่งั้นผมจะไปหาบริษัทคนอื่นแล้วนะครับถ้าคุณไม่ยอมเซ็นเอกสารนี้
ถ้าใครจะทำก็ทำครับแต่บริษัทผมไม่ทำ
เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าเครียดจัง
พอดีเจอเรื่องไม่ค่อยดีอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
พอดีว่ามีคู่ค้ามา อ่าเสนอให้ติดสินบนเพื่อในการทำให้อ่าสัญญาผ่าน
อืม แล้วแกตอบไปว่าไงอ่ะ
ก็ปฏิเสธไปอ่ะ
อืมดีแล้วแต่ว่าควรแจ้งผู้จัดการหน่อยนะ
อืมขอบคุณที่รับฟังนะ ผู้จัดการครับพอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ช่วยเล่าให้ฉันฟังละเอียดหน่อยค่ะ
พอดีว่าครับมีคู่ค้าคนหนึ่งอะครับมานำเสนอเงินยักยอกมาให้ผมครับเพื่อในการทำสัญญาและผมก็ได้ทำการปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ
ดิฉันเข้าใจดีเลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ทางบริษัทของเราให้ความสำคัญกับความถูกต้องมากกว่าผลประโยชน์ เดี๋ยวดิฉันจะส่งต่อให้ไปยังฝ่ายจริยธรรมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะที่คุณกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับผม
ดิฉันอยู่ข้างคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
คุณรู้ไหมว่าการเสนอหรือรับเงินสินบนในบริษัทเรามันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
ผมคิดว่าเป็นแค่ประโยชน์เพียงเล็กน้อยครับไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
แต่ในบริษัทเราเรื่องจริยธรรมไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เชิญคุณออกไปได้เลยค่ะ
ค่ะฉันก็ได้ตรวจงานแล้วนะคะก็ถือว่าดีมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่พยายามกับโปรเจกต์นี้มาก แล้วก็โดยเฉพาะคุณวีรพัฒน์นะคะ
ครับ
ฉันก็ขอบคุณคุณมากนะคะที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ชื่อเสียงในบริษัทไม่ได้สร้างจากผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่ว่าจะสร้างการตัดสินใจที่ถูกต้อง แม้ว่าสถานการณ์นั้นจะยากลำบากก็ตาม
บทลงโทษ เป็นการกระทำผิดจรรยาบรรณเอสซีจี ซึ่งจะต้องได้รับการพิจารณาโทษทางวินัยตามระเบียบที่เอสซีจีกำหนดไว้ นอกจากนี้อาจจะได้รับโทษตามกฎหมายหากการกระทำนั้นผิดกฎหมาย